สวัสดีครับผม บรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนนี้ไปไต่ อึ่งไต่กบมาครับ ไปเหลี่ยมใส่ปลาซิวไว้ ดักปลาไว้ครับน้ำเต็มไม่น่าแล้วครับตอนนี้ น้ำดี น้องทรายไปเลยน้ำเต็มเลยครับ เกือบท่วมครับ ขาเทียง ได้หนูตัวนึงเดี๋ยวเราจะไปเผาหนูครับ มาเลี้ยงกันจับกบอยู่หน้าปีแล้วมาเลี้ยงนี่ เสร็จค่อยแท้ เป็นแปลนเนี่ย เออเอามือเป่านี่แหละ <laughs> อากาศดี แต่นี่ก็จิมาอยู่ครับนี่ตกอยู่นี่ ทำประกอบอาหาร เว้ย ไปใช้บ้วย <laughs>
เราคือโดด
หนูยังก็หนูตาบอดบ่หนูยังก็ ไม่กินแมงเมาที่มันมา เล่นเตี๋ยวซะดิ ปลาก็ขึ้นอึ่งก็ขึ้นกบก็ขึ้นหนูกับบ่มีหมองอยู่
ไข่มดแดงก็คือ
ฮะ ไข่มดแดงก็ต้องขึ้นอยู่แล้วแหละ
เกิดยอด
หนูตัวใหญ่แน่ มึงหางก็รู้
ไปหา
สิล่นไว้เพิ่นว่าเฮ็ดหยังก่อย
ยังไปไหน อ่อมแล้ว
ปนได้บ่
ต้องเห็ดเบิ่งเลยเหรอ ลวกผักมันดีดี
ล่นขูดขนจะบาดนะครับ โอ้ดำปึ๊ดเลย เดี๋ยวเราจะไป
ตัดออก
ตะไคร้ถูออก
ขาวๆเลย
ขาวจั๊วะคือเอาครับ หนังมันก็บ่ต้องเอาออกพอดีหอมๆ มันเนี่ย
แซ่บว่าเป็นหนังแซ่บ
ว่าแต่ฝนตกครับเขาน้ำซ้ำปลาดีรส แนวกินบ่อึดบ่อยากฝนตกมา
มักแบบนั้น
โอ้ยวันหมาหน่อยไว้ปี
บุญวาสนาเฮา
เรียบร้อยครับ งามเดี๋ยวงามเดี๋ยว เมืองหนังที่เด็ดเลยครับหนัง บ้านหมูกรอบ หนูกรอบ เมนูนี้ อ่าบ่รู้ว่าจะได้เฮ็ดบ่ครับพอดีว่าสิได้ไป ซอยงานศพของ ตาของตาลหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็สิคั่วไปให้ไปเลย จัดการ คั่วข้างหนองน้ำเลยเมนูเฮาบ่อึดบ่อยากครับฝนตก เขียดอึ่งก็อยู่ในตะกร้าในเหมือน ผาแยงทุกแยงเต็มนึงครับ ฝากให้เพิ่นก่อน ไปแล้วครับไปแล้วแต่งตัว บ่เป็นการเป็นงานครับจะไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้า
ไปใส่
ฮะ
น่าจะไปใส่
เอาไปเฮ็ดเวียกซอยอาจอ
จอยอยู่ใส่
ที่บ้านพุ่น
บ้านเลย
ลืมครับ ไอ้มอเตอร์ไซค์ไอ้นกเอาไปได้พาหลานออกมาเลาะจังหน่อยเห็นอยู่บ่น้ำผมเคยเห็นอยู่บ่ ฮะ
เคยเคยเห็น
อุ้มมันไปเบิ่งกันนะอุ้มมันไปย่างเบิ่งกันนะ
อีข้านอุ้มเมื่อหลุดเหรอ
เอา นั่นเคยได้ยินอยู่บ่เสียงเขียดนะ ฮะ เคยได้ยินบ่เสียงเขียด จะได้กินอ้อมหนูบ่ล่ะเฮา ฝากหนูไว้ก็สิมีแนวไปครับไปให้ไปเล่เพิ่นเฮ็ดกินคันเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดเฮาก็สิกลับมาถ่ายให้เบิ่งอยู่ ใช่ไหม พูดน้องน้ำน้ำจะเต็มแล้วนู่นไปดูไหม ฮะ
โยนลงไปเลย
หน้าตาเจ้านี่เสยเมยมาก
โยนลงไปเลย
เสยเมยมากเลย
แน่อันนั้นฟ้องยัง
เสย ปุ๊บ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  มานี่มานี่มามาจะพาไปเบิ่งมาไปเร็วไปเร็ว มา เออจืบเออจืบเออจืบจืบ นี่เหยียบดินเหยียบหญ้ามึงได้ไหมโฮ เหยียบดินเหยียบหญ้ามึงได้ไหม
อย่าให้มันลงน้ำดิ
เออพูนพูน เออ
เดี๋ยวรถดอก
เดี๋ยวหาเลย พามิลามาเปิดอากาศ ฮะผู้ใดมาปุ่น ผู้ใดมา มึงเห็นอยู่บ่ปุ่นเคยเห็นอยู่บ่น้ำให้หน้า เคยเห็นอยู่บ่ น้ำให้หน้าน่ะ ผู้ใดมา เจ้าของหน้าเขาเจ้ามาเดียวของหน้ามาเดียว ไป เคยเคยเห็นอยู่บ่เสียงเขียด
อัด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 
ป้าหลานมาเปิด หูเปิดตา
อ้าว
ฮะ ว่าท่านเลี้ยวไปดิ โปรโมทขายปลาซิวว่าซั่น ปลาซิวหลายครับ ขายปลาซิวแม่ใครอยู่บ่ แม่ใครอย่างเดียว ตัวได้บ่บ่ใครส่งกลับบ่ แถมมันเราขาวหัดใส่ถุงไว้พร้อมบ่ บ่ อุ้ยเห็นทุ่งนาทุ่งนารู้จักไหมทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนา
ไม่เคยเห็น
อืมบ่ ไปเอาพระนางกับพระอบ
เอาเอามาขึ้น
เอาพระนางกับพระอบ มึงกันนะอ่ะเหยียบเหยียบหน้ามึงอยู่บ่
เหรอ
เขาจะเขางามเนาะอีหล่าเนาะอุ้ยมึงกันนะมึงกันนะอย่ามึงกันนะ เย้ อะเจ๊
<laughs> ยืนไป
เออยิ้มหยอง ยิ้มหยอง เจ๊ ว่าพอใจอยู่ป่ะ เจ๊ โอ้ยเอาละเมื่อยนัก
ไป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 
โอ้ย ไป เมื่อยละ นักซะเหลือเกิน ไปเฮา ขั้นตีนมากเขาจะให้หัวกูอีก พอแล้ว เปิดหูเปิดตาแค่นี้พอเรา ไอ้แค่นี้พอเมื่อยแล้วไป
ขึ้นมาขึ้นมา
โซเฟอร์ครับไป
สวัสดีฟ้าลงทงนะ
บอท่านกัดจัดการเลยไอ้ถ่ายเลย ไป ว้าว อะ เดี๋ยวอยู่เสาเดิน อะ เสียสาย เออ จัดการเลยเจ้า อยู่เสานั่นแมวมองมอนั่น ไปเส เสียเส เอา <laughs> เอาสั่งก็ได้
ยังอ่ะแฮม
เอาหนูไปเสียไปเพิ่นมาบ่ฟ้าวบอกโอเคโอเคได้ก็
จะแซ่บแท้
เดี๋ยวไปเอาหนูก่อน ได้หนูไปด้วย คนบอกกับไปแช่เย็นไว้ ไปเด็กๆกลับบ้าน กินไหมออมหนู บอกให้ดูครับแม่งบอกดู ครับแม่งตัว มันเขินรถแล้วหูป่านยัง ป่านบักโดแต่น้อยๆแน่แน่แน่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมือดำมือดำ มือมันดำมือมันดำ โดมึงจะพากูโดดให้นะเด้อโดดเด้อ เอ้ย ยังในประเทศนี้ลบอันนี้ยังในประเทศนี้อย่าพากูลงให้นะเด้อบักโด ค่อยๆมาไปไปไป
มันได้วะน่ะ
นิดเดียว ไปกลับบ้านก่อนครับ นะ เหงา
บ่สนใจ
<laughs> ยิ้มไปกันนะยายเขายิ้มอยู่ ยิ้มไหมดูอะยิ้ม แล้วโลดคนบอกให้ยิ้มต้องบอกให้ให้ บอกให้ให้มากง่ายกว่าหอดเงินมาเดิน ถึงบ้านแล้วเลี้ยว ไม่ได้สนใจเฮาเลยว่าแต่มันหลอดนะ
<laughs>
ไม่ไปสนใจเราเลย เขาปลามันก็ไม่ได้สนใจเลย อ่าไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอนขอซ่องบุญ อ่า เอาแล้วละ อืม เบิดรอบแล้ว
เบรกหอดงานเวลาลง
เบิดรอบหมดรอบแล้ว
หมดแล้วอีกรอบหนึ่งยี่สิบบาท
<laughs>
พอดีค่าน้ำมัน
เอาเนี่ยมาเอาน้องลงไหม
อ้าวลง
เอา เขาบอกลง <laughs> เขาไม่เอาลงแล้ว ลงเองเด้อ ลงไปลงมัน มันไปเหยียบน้ำไม่น่า หาวว่าจัน หาวว่าจัน
ลงไผ่ลงมันอ่ะ
หาวว่าจัน
เยี่ยวเปรียบกันลงไผ่ลงมัน
เอาเข้าคอก เข้าคอก
เขาเคาะเลยนะรู้จักเขาตัวเองไหม
ไป ไป
ฮัลโหลอาจอ
กำลังไปเอายังบ่บัง
เอาหยังบอ เอา
นี่ บ้านสิ อยู่สิทางอยู่สิอยู่สิ
อยู่ใส่
เอา จะเอาเอานี่เดี๋ยว ก็อยู่นี่เลยนี่อยู่ทางนี่กำลังลบเดี๋ยวลงไปหาอยู่ตลาดจัน ไหนนี่วางสายเป็นจะบอกด้วย
ตุ๊ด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 
โอ้วางสายเป็นพร้อม เฮ้ยโทรศัพท์ไอโฟนสิบแปดเนาะ เปลี่ยนกันวะ เปลี่ยนกันอยู่บ่ ฮะ
หนูน่ะจอแตกดิ
เออเปลี่ยนคือเขา
เครื่องนี้มันแตกใน
เอาของแฮมบ่บ่แตกเด้อ
หนูว่า
เปลี่ยนบ่
โบเปลี่ยน
ฮะ
โบเปลี่ยนคือเก่า
เออบ่เปลี่ยนกับบ่เปลี่ยน
หอม
พร้อมยัง
หอมเจลกับน้ำหอม
เดี๋ยวล้างมือได้ระบอลจอกก็ว่าอย่าชื่อจอก
บอได้ละได้โยมไปซื้อจอกด้วย
เออ
หิวน้ำหิวโอ้
อุ้ยพูนน้ำโคกเยอะ
หิวข้าว
น้ำโคกน้ำแดงทอดปลากับต่ำเนาะทอดปลาบอกหลายนึง
เออ
เฮ้ยอันนี้ยัง
ครับผมเดี๋ยวจะได้ไปสอยงานนะครับเนาะเดี๋ยว
รายงานค่ะ
คลิปห้องไทยหนูไว้ไทยยังไว้เดี๋ยวก็เอาเดี๋ยว
อุ้ยว่าเป็นแต่เสียบเดีย
ไว้คลิปหน้า ฝากไว้นั่นแช่เย็นไว้เดี๋ยวค่อยกินกัน
ยังบ่กิน
หวานทานได้เลย
<laughs> เอา ไปครับทำงานก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย